โลกรับข่าวสาร
กลับมาแล้วค่ะ
ครอบครัวข่าวเด็กในเบรกที่สองครับ แต่ละคนเนี่ยแปรงฟันวันละกี่ครั้งกันครับ
ของชิโกะสองครั้งค่ะเช้าและเย็น
อืม
ของโฟกัสเหรอครับ อืม ผมแปรงฟันสามครั้งครับ หลังรับประทานอาหารกลางวันมีเพิ่มด้วยนะครับ
อืม โอ้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ
อืม
แต่เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าในคนสมัยโบราณเนี่ยใช้อะไรในการทำความสะอาดฟันวันนี้ปันมีคำตอบมาฝากกันครับ ยาสีฟันที่เราใช้ในการทำความสะอาดช่องปากและฟันนั้น มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ โดยยาสีฟันในสมัยนั้นนะครับทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติหลายอย่าง เช่น เกลือป่น พริกไทย ใบมิ้นท์และดอกไม้ต่างๆ ครับ ต่อมาในสมัยโรมันนั้นนะครับได้มีการคิดค้นสูตรของยาสีฟันขึ้นมาใหม่ ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับ เพราะว่าใช้ปัสสาวะของมนุษย์เป็นส่วนผสมหลักครับ โดยชาวโรมันนะครับ เชื่อว่าแอมโมเนียในปัสสาวะเนี่ยอาจจะช่วยให้ฟันขาวสะอาดได้ครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงราวๆศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการผลิตยาสีฟันตำรับอเมริกันขึ้น ที่ใช้ขนมปังเผาเป็นวัตถุดิบ อีกทั้งยังคิดค้นสูตรของเลือดมังกร ชินนามอน และสารส้มเผาขึ้นมาตามๆกันครับ แต่ยาสีฟันนะครับยังไม่เป็นที่นิยมในกลุ่มคนทั่วไปมากนัก จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า คนส่วนใหญ่ก็เริ่มหันมาแปรงฟันด้วยน้ำเปล่าครับ หรือด้วยรากไม้ใบไม้ครับ ต่อมากระแสความนิยมในการใช้ยาสีฟันก็เพิ่มมากขึ้น แต่ยาสีฟันส่วนใหญ่เป็นยาสีฟันที่ทำขึ้นเองตามบ้านเรือน ซึ่งทำมาจากผงชอล์ก ผงอิฐ และเกลือนะครับ จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ได้มีการผลิตยาสีฟันแบบเหลวใส่ในหลอด ซึ่งมีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดาและฟลูออไรด์ขึ้นครับ และก็เป็นที่นิยมมาเรื่อยๆ จนในปัจจุบันนะครับ ก็ได้มีการผลิตให้มีรสชาติที่หลากหลายมากขึ้นได้อีกด้วยล่ะครับ
นอกจากยาสีฟันจะมีประวัติที่ยาวนานแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กันไม่ขาดได้เลยก็คือ แปรงสีฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีประวัติยาวนานไม่แพ้กันเลยทีเดียว โดยก่อนที่จะมีแปรงสีฟัน คนในสมัยก่อนจะใช้เศษผ้ามาถูกับฟันเพื่อทำความสะอาด หรือบางพื้นที่จะใช้ใบ รากหรือเปลือกของสมุนไพร เช่นข่อยมาทำความสะอาดฟัน แต่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มีนักโทษชาวอังกฤษได้เอากระดูกสัตว์ที่เหลือจากอาหารมาเจาะรูแล้วขอขนแปรงพู่กันจากผู้คุมมาตัดให้เท่ากัน แล้วใส่ลงรู แล้วตึงให้อยู่ด้วยกาว จนเกิดเป็นแปรงสีฟันขึ้น ซึ่งแปรงสีฟันเองก็ได้ถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งานและมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นค่ะ
ตอนนี้น้อง Ninja รออยู่แล้วใน Ninja ฟอร์ฟันค่ะ
Ninja ฟอร์ฟัน สวัสดีครับ Ninja ฟอร์ฟันมาแล้วครับ วันนี้จาจะมีคลิปเกี่ยวกับเจ้าแมวกับกิ้งก่า เจ้าแมวตัวนี้มันอยากแกล้งกิ้งก่าครับ แต่ตอนนี้เจ้าแมวมันกลับเจอดีเข้าแล้ว มันเจออะไรนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลย แมวน้อยตัวนี้คงอยากจะแกล้งกิ้งก่าตัวนี้อยู่นะครับ พยายามอยู่นาน แต่ไม่ได้มองว่ามีตัวนึงอยู่ข้างหลัง พอเจ้าแมวน้อยเห็นเท่านั้นแหละครับกระโดดด้วยความตกใจแบบสุดๆไปเลยนะเจ้าเหมียว เจ้าแมวเหมียวคงจะไม่ไปยุ่งกับเจ้ากิ้งก่าอีกเพราะเดี๋ยวโดนเพื่อนของกิ้งก่าแกล้งอีกครับ แต่เอ๊ะ ก็หมดเวลาของ Ninja ฟอร์ฟันแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แต่วันนี้เวลาของพวกเราทั้งสี่คนก็ได้หมดลงแล้วนะคะ
ค่ะแต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมดูน้องฟ้าใสนะคะ ว่าจะมีข้อคิดดีๆอะไรมาสะกิดใจให้พวกเราอีกนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาตีห้าสามสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย ข้อคิดสะกิดใจ สวัสดีค่ะ ข้อคิดสะกิดใจกับน้องฟ้าใสมาแล้วค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสขอเสนอคำว่า โกทังคะตะวาสุขัง เสติ แปลว่าฆ่าความโกรธได้แล้วย่อมอยู่เป็นสุข หมายถึงหากเราเอาชนะความโกรธของตัวเองได้ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขค่ะ คิดดีทำดีชีวิตจะสดใส แล้วกลับมาพบกับน้องฟ้าใสใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เปิดโลกรับข่าวสาร เติมเต็มจินตนาการ รู้ทันทุกเหตุการณ์